สวัสดีครับ เกมที่จะเตะกับเอเวอร์ตันเนี่ยนะครับก็จะเตะ วันอาทิตย์ก็แน่นอนว่า บอลที่เตะ 4 ทุ่มครึ่งเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ย วันอาทิตย์เนี่ยจะเอาคลิปอะไรมาลงดีก็จะเอา คลิปเทียบเคียงโอกาส ที่จะคว้าแชมป์ระหว่าง liverpool กับแมนซิตี้เนี่ย ทีมไหนมีโอกาสมากกว่านะครับเอาเฉพาะพรีเมียร์ลีก ผมมองว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นอะไรที่ยากที่สุดแล้ว เพราะ ใน 6 เกมนี้เนี่ย แมนซิตี้เนี่ยได้เปรียบเราตรงที่มีแต้มมากกว่าเรา1แต้มแล้วก็เตะเท่ากันนะครับ ทีนี้ปัจจัยที่ผมจะเอามาวิเคราะห์เนี่ยมันทำให้ผมมองว่าถ้าดูจาก เงื่อนไขต่างๆที่ผมมาไล่เรียงดูเนี่ย พบว่า liverpool เนี่ย ดูจะมีปัจจัยที่เป็นบวกเยอะกว่านะครับ จากผลงานที่ผมไปไล่ดูสถิติเดิมเนี่ย20 เกมแรกเนี่ยเกมรับของ liverpool เนี่ยยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับแล้วก็เกมรุกก็ยังไม่ถือว่าดีนัก คือประสิทธิภาพในการเข้าทำเนี่ยนะครับ บางทีมันก็อั้นๆไปเลยนะครับแล้วก็บทจะแพ้บทจะเสมอเนี่ยนะครับมันก็เห็น 20 เกมแรกเนี่ยเสมอ 6 แพ้ 2 นะครับแล้วก็ชนะ 12 นี่คือ 20 เกมแรกนะครับยิงไป 53 47 อัตราส่วนในการทำประตูได้เนี่ย 2.65 ต่อเกมนะครับ ทีนี้ พอมานับตั้งแต่เกมที่ 21 เนี่ยนะครับ ปรากฏว่าคุณภาพเกมรับดีขึ้นประสิทธิภาพดีขึ้นนะครับ ใน 20 เกมแรกเนี่ย liverpool เองเนี่ยมี เกมรับเสียประตู 0.9 ประตูต่อเกม แต่ทีนี้เนี่ยถ้ามาหลัง 20 เกมแรกเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า liverpool เนี่ย อัตราส่วนในการเสียประตูเนี่ย 0.5 ประตูต่อเกมนะครับ แต่ก็ยิงน้อยลงนะครับ ยิง 2.65 นะครับเหลือ 2.58 นะครับซึ่ง ต่างกันอยู่พอสมควรนะครับต่างกันอยู่ 0.07 รูปเกมหลังเกมที่ 20 มาแล้วเนี่ยดีขึ้นมากนะครับถ้าดู เรื่องประสิทธิผลนะเฉพาะในพรีเมียร์ลีกที่ต้องเน้นๆเนี่ยนะครับ ถ้าไม่พลาดเลยแล้วก็ใน 11 เกมหลังเนี่ยเล่นในบ้านเนี่ย liverpool ก็ชนะรวดด้วยนะครับ ขุมกำลังของ liverpool เนี่ย จุดนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบนะครับพอเข้าตลาดในช่วงตลาดเดือนมกราไล่ลุยดิอาสมานะในแนวรุกเนี่ยตัวข้างหน้า 5 ตัวเนี่ย rotation กันได้หมดเลยแล้วก็อันตรายทุกตัวนะครับ แล้วอิบราฮิมาโกนาเต้เนี่ยตอนนี้นะครับ ฟอร์มก็ร้อนแรงมากๆทำประตูได้ต่อเนื่องนะครับใน UCL ก็โหม่งประตูได้นะครับใน FA ครับก็โหม่งประตูได้นะครับทำประตูได้ต่อเนื่องเกมรับก็ เล่น สอดคล้องกับวิธีการเล่นของ liverpool เนี่ยมากขึ้นนะครับแล้วก็ไม่มีผู้เล่นที่มันเจ็บหนักๆเห็นมี เจ้าบ๊อบบี้นะครับที่ยังรอดูอาการอยู่นะครับว่าเป็นยังไงนะครับแต่ว่าน่าจะลงในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ไม่ได้นะครับ แล้วนักเตะที่โดนแบนก็ไม่มีด้วย liverpool ไม่ค่อยมีปัญหานักเตะโดนแบนเพราะในแง่ คะแนนแฟร์เพลย์เนี่ย liverpool เนี่ยได้แชมป์ต่อเนื่องกันมา5ซีซั่นติดแล้วนะครับ เมื่อไล่เลียงดูนะครับนอกจากขุมกำลังดีขึ้น คุณภาพเกมรับดีขึ้นนะครับรูปเกมหลังจาก20เกมแรกเนี่ยนะครับ รูปเกมก็ดูดีขึ้นนะครับ คุณภาพรายตัวของนักเตะ ก็ดีขึ้นยกระดับจนกระทั่งนักเตะที่สามารถสอดแทรกได้มีรายชื่อนั่งอยู่ข้างสนามเนี่ยเดี๋ยวนี้ ตัวอย่างมินามิโนะเอยอย่างเฮฟวี่เอเลียสอย่างออกซ์เนี่ยนะครับก็หายไปจากมานั่งสำรองแล้วเพราะคุณภาพ ตัวผู้เล่นของเรา มันยกระดับขึ้นจริงๆนะครับ กลยุทธ์สำคัญที่ liverpool เนี่ยยกระดับขึ้นมาก็คือการ rotation นะครับตอนนี้ลุยดิอาสเนี่ย ก็ปรับตัวขึ้นมาจนกระทั่งเบียดแทรกเข้ามาเป็น11ตัวหลักได้แล้วนะครับก็แดนหน้าก็จะเป็นลุยดิอาส มาเน่ซาร่านะครับ ก็เบียดดิโก้โชต้าซึ่งถ้าดูประสิทธิภาพในการทำประตูเนี่ยดิโก้โชต้าเนี่ยดูดีกว่าแต่ถ้าดูภาพรวมทั้งการแก้ press การเคลื่อนที่แล้วก็ การช่วยเล่นเกมรับเนี่ยลุยดิอาส ดูดีกว่านะครับ ในแง่ประสิทธิภาพในเกมรุกก็ไม่ได้ด้อยกว่า ดิโก้โชต้ามากสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น ในช่วงสุดท้ายเนี่ยนะครับ เกมรุกของเราก็ดูมีคุณภาพมากขึ้นนะครับเพราะ5ตัวหลักเนี่ยนะครับใครลงก็ได้นะครับ แล้วข้อได้เปรียบอีกข้อหนึ่งก็คือแมนซิตี้เนี่ยเอาชนะเราไม่ได้ด้วยนะครับ ย้อนกลับไปเนี่ยซีซั่นที่เรา จบลงด้วยการตามแมนซิตี้1แต้มเราได้97แมนซิตี้ได้98เนี่ยนะครับ เราเจอกับ แมนซิตี้เนี่ย เราเก็บได้แค่1แต้มก็คือเกมในบ้านนะครับเสมอแมนซิตี้แล้วก็บุกไปแพ้แมนซิตี้2-1นะครับ ทำให้แมนซิตี้เนี่ยเจอกันเองชนะเราก็ได้4แต้มนะครับ มี ส่วนเราเก็บได้แค่1แต้มส่วนต่างตรงนี้ก็3แต้มแล้วนะครับ แล้วเจอแมนยูนะครับ ตอน ซีซั่น 2018-2019 เนี่ยครับที่ liverpool เนี่ย ได้แชมป์ UCL แล้วก็ได้รองแชมป์ด้วยการ นับแต้มแพ้แมนซิตี้เนี่ยไป1แต้มเนี่ยนะครับเรา ชนะ1เกมแล้วก็เสมอ1เกมนะครับเสมอ 0-0 ทั้งที่ตัวได้เปรียบด้วยตอนนั้นนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยซีซั่นนี้เนี่ย liverpool เนี่ยเก็บแต้มได้6แต้มรวดนะครับ ตอนเจอกันสมัยโน้นนะครับเก็บได้แค่4แต้ม เราได้จาก2เกมมาเนี้ยในเจอแมนซิตี้เนี่ยเราได้เพิ่ม1แต้มแล้วก็ไปตัดแต้มแมนซิตี้ลงไป2แต้มนะครับเบ็ดเสร็จ เราได้แต้มเพิ่มมา3แต้ม นะครับ ส่วน เจอแมนยูเนี่ยเราได้แต้มเพิ่มมา2แต้มเพราะ ในซีซั่น 2018-2019 เนี่ยเราอะ เสมอแมนยู ในฐานะที่ตอนนั้นเนี่ยเราไม่อยากเร่งและช่วงท้ายเกมที่ตัวเรามากกว่านะครับ แล้วเล่นในบ้านเนี่ยเราชนะเรามีอยู่4แต้มแต่ซีซั่นนี้เราเก็บได้6แต้มเต็มนะครับ นี่คือ ข้อได้เปรียบของ liverpool เมื่อเทียบ กับ ฝั่งแมนซิตี้นะครับฝั่งแมนซิตี้เนี่ย ข้อเสียเลยก็คือการที่ไม่ชนะ liverpool เนี่ยนะครับนี่อาจจะเป็นแผลใหญ่เลยนะครับแล้วก็ ถ้าดูในรายละเอียดถ้าขาดเดอบรอยเนี่ยนะครับเกมรุกเนี่ยก็จะตันๆนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยสภาพของเดอบรอยเนี่ยนะครับต้องประคบประหงมมากๆเลยนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็เพราะเดอบรอยนะครับถึงทำประตูได้นะครับ ถ้าขาดเดอบรอย นะแล้วก็เบร์นาโดเล่นได้ไม่เต็มที่ขาดเดอบรอยคนเดียวก็มีผลมากแล้วนะครับแล้วแนวรับของแมนซิตี้ตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็ไม่ถึงกับดีนักแต่ว่าวิธีการเล่นของแมนซิตี้เนี่ย มีคุณภาพมากกว่าเราเพราะว่า แมนซิตี้เนี่ย ภาพรวมเวลาเล่นเนี่ยจะไม่ค่อยเปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้ทำประตูได้แต่ถ้าดู clean sheet เนี่ย ระหว่างเอเดซอนกับอลิซงมีผลงาน clean sheet เนี่ยเท่ากัน ที่18เกมเท่ากันเพราะนั้นสภาพไม่แตกต่างนะครับแต่ถ้าดูจำนวนเกมที่ liverpool เก็บ clean sheet ได้ liverpool เก็บได้มากกว่าแต่ว่ามันมีอยู่เกมที่ liverpool เนี่ยไม่ได้ส่งอลิซงลงด้วยนะครับ ที่เราเก็บ clean sheet ได้ แต่เฉพาะส่วนอลิซงเนี่ยเก็บได้18 clean sheet เท่าเอเดซอนเลยนะครับ สภาพร่างกายของแมนซิตี้เนี่ยเสียเปรียบนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยดูจากการใช้ผู้เล่นซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆกันเนี่ย การ rotation ในทีมแมนซิตี้น้อยนะครับเควินเดบรอยเนี่ยสภาพร่างกายไม่ดีนะครับตอนนี้คายวอลเกอร์ก็ยังเจ็บ ยังไม่หายนะครับแต่โอเคว่า ก็มีรูเบนดิอาสนะครับที่กลับมาได้แล้วนะครับ ก็ทำให้แนวรับของแมนซิตี้เนี่ยดูดีขึ้นนะครับ แต่ว่า เกมรุกเนี่ยคือ key สำคัญ แล้วเกมที่รออยู่ข้างหน้าเนี่ย liverpool เนี่ยเจอ BRL แน่นอนนะครับว่าในแง่ของความเข้มข้นความหนักเนี่ย มันต่างกันนะครับความเครียดมันต่างกันเจอ BRL เนี่ยผมว่า อารมณ์ มันไม่หนักอึดอัดเท่าเจอเรอัลมาดริดนะครับ การที่แมนซิตี้เนี่ยเจอเรอัลมาดริดเนี่ยผมว่ามันมีผลมากๆเลยนะครับแล้วทีนี้ มาดูว่า เรอัลมาดริดเนี่ยที่จะเจอแมนซิตี้เนี่ยนะครับตอนนี้อยู่ในสภาพที่มีแต้มทิ้งห่างที่2ถึง15แต้มแต่แมนซิตี้เนี่ยทิ้งห่างทีมที่ตามมาอย่าง liverpool เนี่ยแค่แต้มเดียว ถ้าไปดูบทสัมภาษณ์ของ เป๊ป จะพูดถึงสโมสร liverpool ว่าสโมสร liverpool เนี่ยทำให้เป๊ปเองเนี่ยรู้สึกเหมือนมีแผลอยู่ที่ก้นนะครับ ก็คือมันเจ็บก้นอยู่ตลอดเพราะโดนทิ่มแทงตลอดแล้วมาดูผลงานเนี่ยไล่มาตั้งแต่ปี 2018 เนี่ยทั้ง2ทีมเนี่ย แต้มห่างกันแค่1แต้มเท่านั้นเอง ความเครียดความกดดันมันต่างกันนะครับ liverpool โอเคอะว่ามันก็เครียดใช่แต่ว่าปัจจัยแวดล้อมเนี่ยมันไม่หนักเหมือนแมนซิตี้เจอนะครับแมนซิตี้ เจอเรอัลมาดริดในสภาพที่คะแนนห่างทีมที่ตามอันดับ2เนี่ยเป็นทุ่งเลยนะครับ ห่างกันถึง15แต้มตอนนี้นะครับมันจะทำให้ ก่อนที่จะเจอแมนซิตี้เนี่ยเรอัลมาดริดเนี่ยสามารถพักตัวได้เต็มที่เลยแล้วก็จัด ตัวสำคัญสำคัญเนี่ยนะครับมาเน้นใน UCL เนี่ย2เกมพักไป3เลยนะครับ พักไป3ก็เต็มที่ถ้าทั้ง3เกมเรอัลมาดริดแพ้ตลอด ก็แต้มหายไป9แต้มแต่นำ คู่แข่งมาถึง15แต้มนะครับ มันไม่มีอะไรที่ต้องพะวงเลยตอนนี้นะครับขอแค่ชนะอีกเกม2เกมเนี่ย เรอัลมาดริดก็ลอยลำคว้าแชมป์ลาลิก้าแล้ว แต่แมนซิตี้เนี่ยนะครับยัง โดน liverpool เนี่ยนะครับขยับเข้ามาจิ้มอยู่เลยนะเตะก็ไม่สมบูรณ์นะครับ สิ่งที่ได้เปรียบชัดๆของแมนซิตี้มีเรื่องเดียว ก็คือเตะเท่ากันและมีแต้มมากกว่า liverpool 1แต้ม แต่มันเหลือเกมข้างหน้าอีก6เกมในพรีเมียร์ลีก และ UCL ที่จะเจอเรอัลมาดริด เทียบกับ liverpool เจอ BRL ผมมองว่าแค่จุดนี้นะครับก็เห็นความแตกต่างแล้ว ถ้า แมนซิตี้ ทำได้สำเร็จ เก็บใน6เกมหลังสุด ได้ครบทุกเกม ก็ต้องยอมรับแต่ผมว่า แมนซิตี้ทำไม่ได้และ liverpool จะใช้แรงกดดันตรงนี้แหละนะครับ เร่งเครื่องเข้าไปเพราะสภาพผู้เล่น สมบูรณ์เกือบที่สุดและเกือบ 100% เลยแล้ว คุณภาพการเล่นของนักเตะรายตัวก็ยกระดับขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอย่างติอาโก้เนี่ยนะครับดีขึ้นมากๆใน2เกมหลังเนี่ยฟอร์มเนี่ยสุดเทพเลยกองกลางเก่งๆเล่นแบบนี้นะครับเล่นแบบที่ติอาโก้เล่นนี่แหละ สวัสดีครับ